มาต่อกันกับงานซ่อมอินเวอร์เตอร์ของ HUAWEI ตัวนี้นะครับ เราว่าตอนนี้น่าจะมาถึงทางตันเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เนื่องจากว่าเราดูจากอาการเสียน่าจะหนักหนาพอสมควรนะครับ นี่เท่าที่ดูลายวงจร ลายวงจรแผ่นใหญ่ๆด้านนี้ก็ขาดเรียบร้อยละลายไปหลายจุดนะครับ ก็ไฟสูงก็น่าจะ arc ลามไปจนถึงลายวงจรเส้นเล็กเส้นฝอยด้วย ก็ลามไปถึงชุด control ก็ดูแล้วเปอร์เซ็นต์ซ่อมได้เนี่ยน้อยลงมาทุกทีเหลือไม่ถึง สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วแหละตอนนี้นะครับ อันที่จริงเราก็เผื่อใจไว้ก่อนแล้ว แต่ก็อ่าอยากจะแกะดู แล้วก็ดูองค์ประกอบไส้ในต่างๆ ดูมอสฟง MOSFET ดูว่าใช้เบอร์อะไรยังไงนะครับ เราก็อยากจะศึกษางานด้วย ทั้งที่เห็นรอยไหม้แบบนี้เราก็รู้แล้วแหละนะ ความเสี่ยงค่อนข้างสูงถ้าโดนฟ้าผ่ามาแบบนี้นะครับ ก็สุดท้ายแล้วก็จริงๆด้วยอย่างที่เราคิดไว้ ตัวนี้ไม่น่าจะได้ไปต่อนะ ถ้าเสียหายลักษณะนี้ เดี๋ยวต้องลองล้างคราบดำออกดูก่อนว่ามันมันยังจะมีปาฏิหาริย์อะไรเหลือรอดอยู่ไหมนะครับ ว่ามันมันจะพอซ่อมได้ไหม ถ้ามันเป็นแค่ลายวงจรใหญ่ๆ ด้าน layer ด้านใต้ก็ไม่เป็นไร แต่ถ้ามันลามไปถึง layer กลางอย่างที่บอกก็หมดสิทธิ์หมดสิทธิ์ซ่อมนะครับ ก็ต้องเปลี่ยนยกเมนบอร์ดอย่างเดียวก็เหมือนซื้อเครื่องใหม่นะ เรามาดูความรุนแรงของมันนี่ดูตรงนี้นะ เคสเป็นอลูมิเนียมดูดิ นะครับ อย่างกระโดนระเบิดลงนี่เห็นไหม นะ คือมันต้องรุนแรงมากแล้วก็ร้อนความร้อนสูงมากถึงจะทำให้อลูมิเนียมตรงนี้ละลายได้แบบนี้ อันนี้คือมันไม่ได้เป็นแค่คราบนะ มันกินซึมลึกลงไปถึงเนื้ออลูมิเนียมเลยนะครับ ไม่อยากจะจินตนาการตอนที่เกิดเหตุการณ์ระเบิดนะ ว่ามันเสียงดังสักขนาดไหน ถึงจะเป็นระบบปิด ไอ พี หกห้า แต่เสียงเนี่ยก็น่าจะดังลั่นบ้านเลยนี่แบบนี้เห็นไหม แบบนี้โดนฟ้าเล่นงานแน่ๆนะครับ ลักษณะแบบนี้ เต็มคาราเบลนี่ดูดิ อลูมิเนียมเคสตรงเนี้ยละลายเลย เนี่ยนะ นี่มันไม่ได้เป็นแค่คราบนะนี่ มันความร้อนสูงมากจนกินซึมลึกเข้าไปในเนื้อวัสดุอลูมิเนียมเลยนะครับ ตรงนี้ยังเป็นแค่เป็นคราบ แต่อันนี้ เนี่ยเป็นแค่คราบ แต่อันนี้เหมือนจะซึมลึกเข้าไปเลย มันต้องขนาดไหนถึงทำขนาดนี้ได้นะ ในส่วนของอุปกรณ์พวกนี้ MOSFET ไอ จี บี ที ผมไล่เช็คดูแล้ว เหมือนจะไม่ช็อตนะครับ ไม่มีตัวช็อตเลย ก็มีแต่จุดนี้แหละนะที่น่าเป็นห่วง แล้วก็น่าจะเป็นจุดที่บอกได้ว่าเราจะไปต่อหรืออาจจะต้องพอแค่นี้นะจุดนี้ นะครับ เครื่องถึงจะหรูหราหมาเห่าแค่ไหนดีแค่ไหนถ้าเจอฟ้าได้งานลักษณะแบบนี้ก็รอดยากได้เหมือนกันนะครับโอ้เจอแบบนี้เข้าไปก็เรียบร้อยเลยนะครับดีหน่อยที่ว่ารื้อไม่เยอะเหมือนตัวดียี่สามเฟส สิบ เค นะพวกดียี่ในรื้อยากแต่ตัวเนี้ยมันมีบอร์ดแค่แผ่นเดียวก็รื้อง่ายหน่อยนะครับก็เสียเวลาไม่เยอะสักเท่าไหร่เนาะโอเคคลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันถ้าสมมุติว่าได้ซ่อมจริงๆเดี๋ยวคงจะมีคลิปให้ดูกันต่อไปสำหรับเจ้าHUAWEIตัวนี้นะครับ